สวัสดีพี่น้องทุกๆคนพ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามมกราคมหกห้าได้จ้า เขาป่าขึ้นภูเก็บผักคนแค้นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาต้นแรกแหกมานเฮา ดอกแรกแหกมานมื้อนี้เฮาสิมานบ่พี่น้อง เฮามาเก็บผักคนแค้นมัน
เป็นกลางนะ
เออมันออกกลางแล้ว ออกกลางนี่มันก็อ่อนอยู่นี่นี่ ตัวนี้เฮากระเด็ดค่ะแกง
ไป
ปากกาก็บ่มาเอาใส่ถุงนี่ล่ะพี่น้องนะ โอ้พี่เด้พี่พี่
นี่นี่ตัวต่ำๆนี่
ไหน
นี่นี่ในแขนศอกนี่ดิ
โอ้ บ่เห็นหอดอันพักพี่น้องเอ้ย
เอา อืมอืม กองมา
มันสิเริ่มมัน ตั้งต้นก็สิเริ่มเป็นกลางเนาะ
อืม สองอันนี่เบิด นั่นละ เออ มองไหนถ้าคนบ่พอบ่เก็บมันก็ได้อยู่
แต่ว่าแนวนี้ห้ามบ่ต้องปอกแกะอันนี้ออกยากเนาะ
อืม
โอ้ยกลางไง
เบิดเนาะ มันเป็นกลางเหรอ
เออหยอดมันก็ยัง แกงอะไรที่เก่า อ่อนที่เก่า
เห็นบ่
เห็น
เออ
แล้วมองไปว่าถึงมอง ก็คนเขียนเหรียญย้อนหนึ่ง
นี่ต่ำๆนี่ โอ้ บางคนก็ว่าทำนี่พอดีเนาะ
เออทำนี้ผู้ดีผู้ลางคน แต่ว่ารสชาติ นี่เด้จะพี่เอามา
เอาอยู่ มาเห็นก็มีเฮ็ดนี่ไปพอมาพอมองว่าอะไรบ้าง
พอมันไม่ออกดอก
เออ มันออกดอกแล้วนะ
แต่ว่ามันต้นโมนาเนาะ มีบ่
เดี๋ยวลองก็
บ่มี
นี่ เอาล่ะเอาล่ะ
เออ ยอดงามอยู่
งามงามเลยทำนี่พอดีเนาะ
อืม บ่ละบ่
บ่
บ่
งามเลย
เอากำลังเป็นดอกนี่ตอนนี้
ใช่เป็นดอกบ่เนาะ
เออ
นี่ไหม กำลังเป็นดอกบ่แม่น
บ่แม่นบ่ เอาหยอดมัน อุ้ยดอกนี่งามแฮง
ต้นเดียวเลยนี่ แตกมา
บ่มีบ่ เอาเก็บ
โอ้หกก็หกพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเสียงง่ายๆได้เก็บผักจริง เอาพี่ เออโอ้ยหยอดงามเนาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
งามเลยโอ้ย
ออกมาพี่
ดอกงาม
อืมงาม นี่ดอกหนึ่ง
เอา เอา นี่บ่ทางสิ
เด็ดกระซอง
อันอันเก่ามันเกิดมันสิเกิดมันสิ นี่ถอดยอดไม้ออกอยู่เลยเด้นี่
เอาเด็ดแหงแตกงานเนาะ
เด็ดแหงแตก
ตัวเดียวหยอดหนึ่งสองหยอด
สองยอดสองยอด เอินเป็นยอดละมันจะง่ายเอินเป็นดอกมันเอินยากนี่ อือ งามอยู่
พูดแล้วบ่
งามอยู่พี่น้อง งามเลยตัวนี้บ่ได้ทายเก็บมันแยกกัน
ไปละ
นี่ละยอดเดียว
นี่ยอดเดียวนี่บ่
เออ งามอยู่ยอดเลย
ไป
นะ ไอ้มา ตามมา เห็นบ่ อ่อนอยู่
ดอกหนึ่ง พี่น้อง ไปตัวหน่อยนี่ตัวดอกไฟด้วยพี่น้องเนี่ย นี่ตัวดอกไฟ ดอกไฟฟางที่ละพี่น้อง กำลังเป็นดอกแซวเลย โอ้ปีนี้เป็นตะดกอยู่พี่น้องบอกไฟปีนี้ดอกแผ่ละฮะเดี๋ยวจะทายบอกไฟปลาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ยามมันออกก่อน ออกมาออกดอกออกกันก่อน ยามเดือนหาหกปุ่น ไฟปลา ไฟผู้ ต้นว่านกับว่านเลยพี่น้องไฟป่า ปีกายมันบอกเคยเป็นหน่วยปีก่อนนี่โอ้ย ดกต้นว่านกับว่าน หน่วยงาม
ออก แต่หน้าสร้างทางเลย
วันนี้เขาก็สิเอากอยน้ำเด้อพี่น้อง เนี่ยขวานกำลังเสียนี่ งัดกอย ไปจกเสียงบนอามาเด้ เอาไม้งัดเอา เงาหมกใหญ่เลย ออกกอยก็สิเอากอย
ฟังคือกัน
เงามันฟังไว้คือเก่าเนาะพี่หนาเขามาเอาอีกจังบ่ได้ไปเอาไก่ แต่ว่ามันบ่อึดดอกกอยแต่ว่ามองไกลๆทาง โอ้ยบางทีล่ะพี่น้อง บ่ได้ขุดยากเด้บ่ได้เอาใส่เสียมยากเด้ บ่ได้ใส่เสียมใส่กระจกยาก พี่น้องเอ้ย มีแต่เงาใหญ่ๆเงากอย เฮาบ่ได้โกนหลายเงาอย่างเด้พี่น้อง
เงาเดียวกัน
เออเงาเดียวกับพ่อเอาเมื่อบ่หมด มื้อนั้นก็เอาเมื่อก็เอา เมื่อก็เฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แบ่งกันพุ่นละ หัวสองหัวก็ได้บักหลายหนึง เขาว่ากอยยามนี้มันเหนียวดีแป้งมันหลายเนาะ เหนียวบ่คือยามฝน แต่ว่าหัน ใบมันพื้อออกมันก็สิเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า มันสิทายหัวใหม่เด้ก็มัน เดี๋ยวนี้หัวยัง บ่ได้ทายหัวใหม่ พุ่นน่ะ อู้บ่แพ้เงาเฮาขุดเหมือนนั้นเด้อ
ตัวนี้มันขุดง่ายกว่า
คนง่ายกว่าผู้เดียวก็เอาได้เหมือนนั้นสองคนเนาะ ตรงนี้พี่น้อง มีแต่เงากอยเด้ นี่ก็เงาก้อย นี่ก็เงาเครือมัน ขึ้นเครือ ก้อยก้อยข้าวเหนียวมันสิ มันสิล่ำแหล่ ล่ำมันสิแหล่ เงาเงาหนึ่ง ขึ้นโค่นจะโกดบ่ได้ก้นยากได้นั่นพี่น้องนี่ เครือมันสิมีน้ำ หัวหนึ่ง
โอ้หัวนี่
ว้าหัวนี่คือใหญ่ใหญ่ใหญ่ยกขึ้นหรอ ยกขึ้นให้พี่น้องมึงเนี่ย น่ะ อุ้ย เดี๋ยวเป็นถังสีสองถังสีบนนี้พี่น้องเนี่ยไปฟานแล้วนี่ ก้อยเหลืองงามทางหน้าเนาะ มันเป็นไงพี่น้องหัวเหลืองงามแหงก้อยข้าวเหนียว ก้อยข้าวเจ้ามันก็สิเป็นหัวสีขาว จะเอาเงาเดียวมันจะเอามือเอาเบิด <laughs> อ๋อพวกสองเงาเนี่ย ต้องมา มาฟานเอานะ ฟานมาเลยฟานใส่ถุงดำเมื่อจังเอา เมื่อไรหลาย อุ้ยลายกลมหมดตัวนั่นบ่ซ้ำกันเนาะ ต้องเงาข้างงานเหมือนเนาะ แม่พี่น้องมันจะก่อนกึ่งออก เสียมาเห็ด กิน
ผมหัวอันไหนก่อน
เพิ่นก็สิ ผมไปคือเก่าได้พี่น้องนี่บ่ได้ปั้นถิ่มได้ให้มันเกิดอีกพี่นาเขาบ่ให้เฮาได้มาเอาอีก มันอยู่ไกลๆทางนะ เอาใส่รถเมื่อก็บ่ได้แบกไกล
ปลูกไว้คือเก่า
อนุรักษ์ไว้ มันมีหลายเฮากับฟ้องไว้คือเก่ามันยังอยู่มันอยู่ไกล โอ้ย จังได๋เอาเมื่อเบิดเนาะมานอกกระสอบนิดหน่อยนึง กระสอบกับกระสอบนิดหน่อย ตองหัวอาหาร จะเอาเมื่อเบิดบ่ล่ะนี่ จะเหงากว่าไอ้รถ บางนี้ก็ได้
พี่นาถ้าเบิ่งที่ละ มันงามเนาะ
ดินมันงามมันอันนี้เนาะตั้งจุดโกดอยู่เพราะว่าทางใต้มันเป็นหินบ่เหรอ
อืมหิน
ทางใต้มันเป็นหินนะมันก็มันลงมาได้มันตั้งจุดโกดอยู่ทางทางเทิงเลยพี่น้อง ให้คนยาขอนเพิ่น เอามาเฮ็ด
แน่แน่นั่นละ
มา
ทุ่มเอาไปก่อน
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองเนาะ ตอนทางฝาน
เมื่อนั้นเมื่อเอาเมื่อเมื่อนั้น ได้ทายให้พี่น้องเบิ่ง
แบ่งกันดิ เมื่อผู้เดียวบ่นี่เอาก็สิเอาเมื่ออะไรขึ้นบ่นี่ผู้เดียวนี่ อันที่ฟ้านเปียกเมื่อมันก็สิ
ขั้น
น้ำมันสิย่อยน้ำทางที่ละพี่น้องถือข้าถือแข็งขั้น เอาก็เลยบ่ฟานเปียกคันฟานเปียกมันก็สิ ลดปริมาณความหนักลงอยู่ ทำบ่ได้เอาถุงมัน ถุงพลาสติกมามาอันนี้ มาใส่ เพิ่นว่าเห็ดกอยยามนี่มันเหนียวดี แป้งมันหลาย แต่ว่าแต่กี้ก็เคยเฮ็ดแตะยามอันนี้ได้พี่น้องเฮ็ดแตะยามฝนเคยเฮ็ดอยู่ เคยเฮ็ดกินอยู่ แต่ว่ายามนี้ห้ามพ่อนี่เอาไปเฮ็ดกินอยู่ทำว่ายามนี้มันเหนียวดี แป้งมันหลาย มักไหวเนาะเฮ็ดแล้วเขาก็มักไหวมันก็สิเหนียว อึดเขาอึดน้ำแต่สมัยพอใช่ไหมแม่แต่ไม่แต่กี้ กินกอยแทนเขาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย จำกระปนก็ได้ อึดเขาสมัยแต่กี้เนาะ แต่พอแต่แม่เพิ่นอึดเขาอึดน้ำ กินแทนเขา ให้พ่อยายขอนเฮ็ดก่อนพี่น้อง มาก่อยแล้วก็สิลงเมื่อกันบานนี้พักก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องนี่ ถ้าบ่ได้ไปไกลนะว่าสิตั้งใจว่าสิมาก่อยแน่เนี่ยล่ะ เก็บผักน้ำแน่จะเด้เดี๋ยวแรงอยู่แกงหนึ่งแนงแกงหนึ่งอยู่พี่น้อง
ก้อยก็ได้กระสอบหนึ่ง
เออเอากอยเงาเดียวนี่กระสอบเดียวนี่
เงาเดียว
ไปเฮ็ดลองเบิ่งเพิ่นว่ามันเหนียวดีก็แต่ว่าก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะได้ทั้งสีหนึ่งล่ะ
แบ่งกันเมื่อนั้นเนาะ
อืม วันนี้มาสองคนบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้มานำ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆขอบคุณหลายๆจ้า